บัดนี้วันที่สองเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้า นายอติเทพผู้ครองนาค เฟซบุ๊กอติเทพรหัส สองสองเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวา เลสุอัตตาคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักโมคตัง สเกกามิจรูเปสิริเขขะเตจันทลิเขวิมาเนทีเประเทยคาเมตรุวนะคะเหเคหวัตถุมหิเขเตกุมภาจยันตุเทวชลธารวะ วิสเมยขคันธภานาคา ติถันตาสันติเกยังมุนิราวระจนัง สาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสมณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกิสุวิหารติกปิลปัตถุสมิงมหามเนมหตาภิกขุสังเคนะสิติปัจจมเตหิภุขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสนิเปตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจะ อัตโคจตุนังสุทวสกายิกานังเทวานัง มะตาทิ ภิกขุสกตัง มัจจเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยพุญเยนะสนิปตาหุติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขจะ ยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตโนนะสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปจะ คาถาเสยมาติอัตโคตาเทวตา เสยธาปิมลาภลวาปุริสันติมันชิตังวา พาหังปสา เรยะปสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวะสุอัตราหิภคโว ปุระ โตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยป วนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราทิสสังคันติ อัตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังจิตตังอนาโทอุชุกมังกังสุสารถีวะเนตานิขหิตวะอันทิรยานิราคันติปฏิตติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเสตวาคีลังจิตวาปลีคังอินทคีลังโอหจะเมชาเตจรันติสุมาทิวาลาจักุมาตาสุทันตาสุสุนคาติอัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตเคมะ นะสมันอปายภูมิงปหายะมนุสสานัง เทสนังเทวะกายังปริปุเรนสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุญเยนะภิกขเว เทวเกโลกะธาตุเทวตาสนิปติตาหุติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เต สัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเทยธาปิไมหังเอตระหิเยปิ เตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติเทยธาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมภวันติโคเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควตาเอตทโวจา โลกะ มนุกัสสายถากุมภาตถาติสาเจติตาสิริคัพพรังปฏิตตาสมาหิตาปุเทสิหาวลีสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอตมัทนาพุทธาวิปัสสนมาวิลานาวิลาพิญโยปัญญสติยตวาวเนกปิรวัตวเนกปิรวัตเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปมะคะลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปะระ ปาตุระหะหุญาณังอมนุสส นัทัสนังอเปเกตสัสสมัทธคุงสหัสสังอัตถสัตริงสตังเอเกสหัสสัง อมนุสสานมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิชาสภาพุชาอหุง ตันจะสพังอภิญญายาววิกิตวานัจจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนละเตเทวกัญญาปิ กันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยวุหังกิติยิสามิคิราหิอนุปปโสเตจะสัพ หัสสะวายขากุมภากปิลวัทวาอิทิมันโตชติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมรมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทัจหาสาหิมวตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมรมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สิตาคิราติสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมรมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมรมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เมสามิตาปัจจสตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมรมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรรัชกะหิกุเวปุลสาวิเนสนังพิญโยนังสะสหัสสังยขานังปุริปยิรุปาสติกุม พิโรราชกะหิกุเวปุลคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสติกันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพังโวอินธมานามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชา วิรุโหตปสาสติทุมพาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพังโวอินธมานามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพังโวอินธมานามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันตวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพังโวอินธมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมัติสังทัตตระโททักขินีนวิรุหโกปจิเมนวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรหิสาทัทธารมานาอาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจ นิกาสถา มายากุเทนตุเวนเทนตุวิทูจะวิทุโตสหะจันทนุกาลมาเสโทจากกินุทันทุนิทันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาจลีจิตตะเสโนจะคันทโพมโนราชาชโนสโพ อาคูปจสิ โขเจวติมพโรสิริยวัสสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุปิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาถาคุณ นาภาษานาคาวิสาลาสหตัญชกากัมพลสัตราอาคูปายคาสหายาติภิยามุนาทตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนราเชสหัสสหรันติทิพาทิชา ปะคีสุวิทจักขูเวหา ยสา เตวนมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังภควันตา ทานาคราคะนามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุโท ฉันหาหิจัตวาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสรณมังกังสุพุทธัง ชิตาวชิระ หัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภารโตวาสเวเสเต อิทิมันโตสะยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหะตตัญจะปริพุตานังสัพเพเวโรจนามกาธนหิตวานพลิงเสนังราหุพัทธปมุงปทาขมุงสมโยมะ ธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมรมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรากิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปรากิตานขิตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะ ลาหกา วสุนังวสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติปันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทมานากามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสังภูเทวาชลมัคสิริขาริวะอรัตกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโน วรุณาทหารธรรมาจะอจุตาจะอนิชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสเวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมาทัก ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจาลุหิตวาสิโนปรคะมหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอตตะไคหาปโมคะอาคูเทวาวิจักนาสมาตตาหระคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโน โยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโน สัมพิตกาจะลามเสถาโชติมานาจะอาสวานิมารติโนอาคูอาทาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทัสเสตาเทวานิกายาสเพนะนะตวานิโนนามันวายเยนะอาคันจุงเยจินเยทิสิสาสหะ โอระจะชาติมะขีลังโอทะตินนมะ นาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุภามาปรมโตจาปุตตาอิทิมันโตสหะ สนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสภามโลกานังมหาพามทิติตติอุปปโนชิติปันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปเจกวัส วัตติโน เตจะมัชฌปโตอาคา หาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตเชนเทเทเวสปะมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสกันหัสมันทิยังเอถาคันตถาบันทัตถราเคนะพันธมุทุโวสมันตาปริวาเรถมาโวภุจิตาโคจินังเอติตถามหาเสโนกันหัสเสนังอเปสยิ ปานินาตาลมหัจจะสรังกัตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนายันโตวิสวิชุโกตโทปจุทาวติ สังกุโทอสยังวเส อัญจสพังอภิญญายาววิหิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนละเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจิอาจัปปมะกนุงสุตวาพุทธศาสนังวติกราเคหิปกามุงเนมังโลมัมปิอัญชยุงสพพิวิชระสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสักยังภควาปาราณสียังวิหารติอิสิปตนิมิคทายเยตตระโคภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิเตวะเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะ เสวิตพาโยจายังกาเมสุกา มะสุขันนิโนกานิโนโคหิโนคโมโปตุชนิโกอนิโยอนัตตสันหิโตโยจายังอัตตะ ละกัมมายุโนโคทุโคอริ นะริโยอนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอทังคิโคมะโคเสยทิตังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อจังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ ตังโคปนะภิกขเวทุกขัง อริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรยัมปิทุกขังโสกปาริเทวทุกขานิโรธ มนัสสูปยาสาปิทุกขาอปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังละละพันติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราค สะหะคตาตตระตตราพินันทินีเสยทิทางกามตัณหา ภาวตัณหาวิภาวตัณหาอิตังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโย ตัสสาเยวะอันตัณหาสะอเสสาวินาคานิโรโธจาโคปฏินัสสิขโมมุติอนาลโยอิตังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินิปฏิปทา อริยสัจจังอายะเมวะอริโยอทังคิโกมะโคเสยทิทังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขะ ขังอริยสัจจังปริญเยนันติเมภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ติเมภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิ วิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาธัมติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิตังทุกขะนิโรโธ อริยสัจจังสัจจิกาทันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิตังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิตังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิตังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อุปทั ยาวกิวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติ ปริวัตตังทวาทัสสากาลังยถาภูตังญาณสนังนังสุวิสุทธังอโหสินิวตาวหังภิกขเวสเทวกีโลเกสมะระเกสพัม มเกสสมะพัมมนิยาปชายาสเทวมนุสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเมภิกขุ อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริ วัตตังสวะทัสสากาลังยถาภูตังญาณสนังสุวิสุทธังอโหสิ อาตหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมะระเกสพัมมะเกสสมะพัมมนิยาปชายาสเทวมนุสายาอนุต ตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปาทิกุมอกุปาเมวิมุตติอะยะมันติมาจาตินัตถิธานิ ปุณภคโวอิทัมโวจะภควาอัตมานาปัจจวัคคียาภิกขุภควันโต ภาสิตังอาภินันทุงอัมมาสมันจะปนเวยะกระนัสมิงพัญญามานีอสมันโตโกธัญญสวิชรตังวิตมลังธรรมจักขุงอุตปาทิยังกินจิสมุท ยะธัมมังสัมพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกกุมภาเทวสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานิสังอิสิปตเนมิทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปาติวัติยังสัมมาเนนวาภามเนนวาเทเวนวามาเรนนาวาภามุนาวาเกนเจวาโลกสมินติกุมภานังเทวานังสตังสุตวาจตุมมหาราชิกาเทวสัทธมนุสาเวสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสตังสุตวา ยามาเทวสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสตังสุตวาตุสิตาเทวสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสตังสุตวานิมมานรตีเทวสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสตังสุตวาปรินิมิตวัสวัตตีนังเทวานัง เทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมิตวัสวัตตีนังเทวานังสตังสุตวา พระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพระมกายิกานังเทวานังสตังสุตวา อิตัมภควาภาลานัสสิยังอิสิปตเนมิคทายอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสามเณนวาธัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพามุนาวาเกนจิวาโลกสมิติอิติหาเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพมโลกัตถสาอปะขันจิอายัญจะทัสสะสีโลกธาตุสัมปกัมปิ ตังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจะโอลาโลโอปาโสโลกิปตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควา อุท อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิภวโตโกทัญโยอัญญาสิวโตโพโกทัญโยติอิติหิหังอายสมันโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโย เตตวานามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังมุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชนาสนะชยาสนากตาพุทธาชิตวามาลังสวาหนังจตุสัจจารัตังรสัง เยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐ วิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจทะคิเนกโตโกทัญโยปฏิภาคสมิงโมคคลาโน จะวามะเก ทักขิเนวัสวะเนไมหังอาสุงอนันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโม อุ ภาสุงวาตโสตะเกเกสโทปฏิภาคสมิงสุริโยวปะสพังกโร นิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกสุเมหังวาทเนนิจังปฏิฐาสิกุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีอนันทสีวลีเทราปจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเทสาสิติมหาเทราวิชตาชินสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตา ตะละนังปรุโตอาสีทักขิเนเมตสุตกัง ทัชคังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโม รปะรัตตัญจะอัฏฐานาติยสุตกัง อากาเสชทานังอาสีเสสาปการสันติตาชินานานาวะระสังยุตตา สกัปปการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิจรันตุปทวา อาเสสาวิระยังยันตุอานันติตะชิเตนะสาวาสโตเมสิจะเจนะทธาสัมพุทธปัจชเรชินะปัจจรมัจฉิมหิ วิหารันตังมหีตะเลสทาปเรนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอเจเวมัตโตสุกโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย ธรรมานุภาวปาลิโตปารามิปัจฉระมัจฉเรติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมปินิมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุจิตโกลัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิเทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปนตุเตชะมังคลานิมาลาติเลกมปิยุติสาภรติงโครัมปนาวมะกะมัคขตขัตทยะขังขันติสุทันตวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปนตุเตชะมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตถภูตังวาทกิจากรรมสนีวัสธารุนันตังเมตังปุเสกวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปนตุเตชะมังคลานิ อุขิตขัดขมติหัตถสุตารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขธรรมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาปนตุเตชะมังคลานิ กตวานกัทมุทรังอิวะคปินียาจินจายาทุทวะจานังชยกายมาเชสันเตนะโสมมิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปนตุเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายะมัติสัจวะ ทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาบนตุเตชะมังคลานินันโทปนันทิพุจคังวิพุทังมหิทิงพุตเตนะเถระพุจเคนะตมะธมาปยันโตอิทูปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาบนตุเตชะมังคลานิ ทุกขาหัตถิพุจเคนะสุทัตหัตถังพรัมมังสุวิทุชุติมิตพิทกาพิกานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาบนตุเตชะมังคลานิเอตาปิพุทธยชยมังคละอัตคาทายโยวาจโนทินทิเนสลเตมพันตี หิตวาเนเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยนะโรสปัญโยมหาคลุนิโกนาโทหิตายาสัพพปานีนังปุริตวปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัตวัชเชนะหุตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขทังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุโตจะทุยิสถังพมจาริสุปทักขินังกายากัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลปันตเถปทักขิเนภวันตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสัพพ ธรรมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปทะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมา ทาเนนะภวันตุภูชิตาโสทิงกโรนเตถะวิหารมันทะเลเทลาปจมัชฌานวกาจัพพิขโวสารามิกาทานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิขมาอิจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชละพุชาเยปิ จะอันทสัมภวาสังเสช ชาตาอัฏฐโวปปาติกา นินยานิกัง ธัมมวรังปัจจโตเตปจิตตเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ชาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะบุคลา สังโฆหุตุสมัคคโวอัฏฐยะจะ หิตายะจะ อัมเหระขตุสัทธัมโมสัพเพปิสัม ธัมมจาริโน วุทิงสัมปา ปุญเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายาสะสตานัง สมิทังนิตุเมทนิง เมตาปิตาจะอัจจรชัง นิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา <coughs> สิบหก เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตานิพยา โสกปตาจะนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพทังบุญญสัมภทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธา สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาริรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา หุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุทธิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุทธิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนะสุทธิหุนตุนิรันตรัง <coughs> สัพเพพุทธาปรปตาปเจจายังกลังพลังอรหันตานันจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขันปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขันปทามิสัพพโส ด้วยอนุนาจแห่งด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้ง ทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญแม่คู่หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวด มนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรม <coughs> สำเร็จในการวิปัสสนาญาณกรรมฐานเกิดปัญญาญาณเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยศเศรษฐีทุกท่าน สาธุ